ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอในยามเช้าตรู่แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งๆที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นก็มีความสุขเหลือเกินแต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำดีๆที่โดนสะกดไว้ไม่มีเธอกับฉันไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้กุมมือเธอแม้คราใดดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร I wanna tell you about something that we should be together but there's someone that be there just break me down forever นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในตอนเช้าเวลา9 นาฬิกาก็คิดถึงทุกที When you shine like every day for my heart and I wanna pay down with you oh baby
ไม่คิดถึงแต่เรื่องที่ทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นเด็กแค่เด็กแค่เกตหาแล้วนั่งนุ่งเดือฟื้น Baby I forget you all my life each had that you know thing that are the beautiful แค่เธอจะไปก็เหมือนจะตายตะเกียกตะกายไม่ค่อยสบายจะทำยังไงให้เหมือนเก่า
เจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร
เอาเป็นว่าแม้เข็มของนาฬิกายังไม่มีวันจะเดินกลับมาทุกครั้งทุกคราที่เคยจดจำนั้นทำให้ช้ำเหลือเกินแม่ยา
เมื่อเช้าใกล้หน้าหนาวกินแต่ข้าวกับค้างคาวไม่มีเธอถึงกับเบลอโออยากเจอเธอเหลือเกิ
เปรียบกับด้ามปากกาที่หาไม่เจอต้องเพ้อละเมอนะเออเจ้าเธอจะรู้ตัวไหมเฮ้อ
น ไม่เฮอ
เหมือนจะเบลอ
แสงในยามเช้าเคยงดงามในหน้าหนาวไม่อยากให้เธอต้องไปกับเขาถ้าจะไม่ทำให้ใครต้องร้าวรอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน
เจ้าดอก
ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครเจ้าดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไร จะขอพรจากฟ้าข้อหนึ่งได้ จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร